มาครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคอนเทนต์ FIFA ในวันนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอัปเดตแรกของปีนี้เลยนะครับ ก็ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆในปีใหม่แล้วกันนะครับ ก็สำหรับเพจเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเรานะครับ ก็ในปีใหม่นี้ผมก็พยายามจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะเพิ่มเติมเข้าไปในช่องเราแล้วกันยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามให้กันด้วยนะครับผม มาไปลุยคอนเทนต์ FIFA วันนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มที่ Objective ก่อนเลยนะครับ วันนี้มีโทเค็นมาใน Objective อีกแล้วนะครับ อยู่ใน quest นี้เลยนะครับ Winter Draft นะครับ Winter Draft Quest เนี่ย ก็คือ quest อันแรกเนี่ยคือได้ Draft Token อันแรกนี่คือเล่นในโหมดไหนก็ได้นะครับหนึ่งเกมมันจะได้ Draft Token เอ้ยไม่ใช่ Draft Token Draft Draft Pack นะครับ ก็คือมันจะได้เหรียญ draft นั่นเองเพื่อเอาไปเล่นในโหมด ฟุต Draft นะครับผม แล้วก็ถ้าเข้าไปเล่นในโหมด ฟุต Draft หนึ่งเกมเนี่ย ก็จะได้รับโทเค็นหนึ่งใบเลยนะครับ อันนี้ quest นี้เลยนะครับ เล่นแค่เกมเดียวก็ได้รับโทเค็นเลย ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไล่ลงมาเนี่ยก็มีรางวัลที่ค่อนข้างหลากหลายอยู่นะครับ ตรงนี้ดูดิ เห็นไหมชนะเล่น เอ้ยไม่ใช่เล่นสองเกมนะครับ ก็ได้ตัวนี้เลย Shuttle Back นะครับ เล่นสี่เกมก็ได้ God Free ตัวลูเบเกอร์นะครับ เล่นหกเกมได้โซชาฮีโร่ตัวเบสนะครับ เล่นสิบเกมได้เป็นตัว out of position อย่างตาโอเล่นะครับ แล้วก็เอ่ออันนี้คือชนะในฟุตดับนะครับ อันนี้ก็จะได้รับ แปดสิบ บวกห้า เอ้ยไม่ใช่ แปดสิบคูณ แปดสิบ บวกคูณห้านะครับ พูดผิดตรงนี้กับอีกอันนึงก็คือ แปดสิบ บวกคูณห้า เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือชนะเอ่อสามเกมนะครับ อันนี้ชนะเกมเดียวก็ใครขยันเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับในโหมดฟุตดับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ขยันก็เนี่ยครับเข้าไปเล่นแค่เกมเดียวก็ได้รับโทเค็นแล้วนะครับอ่าสำหรับเอ่อ objective วันนี้มีแค่อันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ Winter Draft นั่นเองนะส่วน sbc วันนี้มันต้องมีนักเตะอยู่แล้วนะครับ อืม มานักเตะวันนี้เป็นซีลาสอาตมป้าอาเอ็มวัมป้าอะไรสักอย่างนะครับ ชื่อเต็มแต่ว่าทุกคนน่าจะคุ้นหูที่ชื่อซีลาสเอวามากิทุก้านะครับ ชื่อเก่าของมันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ก็แล้วก็มีโทเค็นเออไม่ใช่โทเค็น Winter Daily Login นะครับ มาอยู่แล้วนะครับทุกวันแล้วก็วันนี้มีโทเค็นใน sbc นะครับ เป็น quest นี้ ก็เดี๋ยวผมดูให้นะว่าทำยังไง ก็ quest นี้นะครับ ใช้นักเตะลีกเดียวกันได้ไม่เกิน ห้า ใบนะครับ ใช้นักเตะสัญชาติเดียวกันอย่างน้อย สาม ตัวขึ้นไป นะครับ แล้วก็ใช้ การ์ดทองนะครับขั้นต่ำ ใช้การ์ดทอง สาม ใบขึ้นไปนะครับ เรตติ้ง หกสิบ บวกนะครับ แล้วก็เคมี ยี่สิบห้า บวก สำหรับ SBC Token อันนี้นะ อืม ก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Draft Token Upgrade ก็คือไอโหมด Draft ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้นะครับ Quest Draft อ่ะ ก็มันก็มี SBC อันนี้มาให้ทำเพื่อเราได้หาเหรียญ draft เข้าไปเล่นในโหมดนั้นนั่นเองนะครับ ก็ ดูให้ว่าทำยังไงนะเพื่อให้ได้เหรียญ draft มาอันนี้โอ้ จัดให้ได้เคมีให้ได้ rate แปดสิบสอง เลยนะครับ อันนี้ โอ้โห <laughs> ผมว่ามันแอบ เปลืองเหมือนกันนะ จัดให้ได้ rate แปดสิบสอง เนี่ย เพื่อให้ได้เหรียญ draft หนึ่งเหรียญเนี่ย โอ้โห แอบเปลืองเหมือนกันนะ สำหรับใครที่ เข้าไปเล่น draft แล้วไม่ค่อยชนะนี่ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะครับ อืม ก็อาจจะเปลืองเหรียญหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ถ้าขยันก็ต้องลุยได้ ลุยไปลุยไปนะครับ อ่ะ มาดูนักเตะในวันนี้นะครับซีลาสวามันกิทูก้า ค่าทำ rate แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดดำหนึ่งใบตรงนี้ อืม ก็ไม่ได้แพงอะไรนะ ใช้การ์ดดำใบเดียว ราคาน่าจะประมาณ อืม แปดสิบสี่หรอ ผมว่าน่าก็มี ห้าหมื่น หกหมื่น หรือเปล่านะครับสำหรับราคา มาดู stat กันดีกว่านะครับ Work Rate เป็น High Medium นะครับ Skill Move ห้า ดาวนะครับ เท้า สาม ดาว ก็เอ่อตำแหน่งเป็น เอส ที นะครับ เปลี่ยนเป็น อาร์ เอ็ม เปลี่ยนเป็น แอล เอ็ม ได้นะครับ อยู่สตุตการ์ดนะครับลีกบุนเดสนะครับ ตรงนี้ ความเร็วเนี่ย เก้าสิบสาม เก้าสิบหก นะครับ Finishing เนี่ย เก้าสิบสอง เลยนะครับ ถือว่าจบสกอร์ในกรอบได้ดีเลยเนี่ย นะครับ Shot Power แปดสิบสี่ นะครับ Long Shot เจ็ดสิบสอง นะครับ ยิงจุดโทษก็ เก้าสิบ นะ เยอะอยู่เหมือนกันตรงนี้ เรื่อง Passing นะครับ Vision เจ็ดสิบห้า นะครับ Short Pass เก้าสิบ Long Pass แค่ หกสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าตัวนี้ โยนยาวไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเล่นสั้นๆก็โอเคอยู่นะตรงนี้ซีลาสส่วนเรื่อง agi นะครับ เก้าสิบสอง balance แปดสิบ นะครับ Reaction เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด Reaction แอบน้อยนะ แต่ว่า agi ค่อนข้างเยอะเลยแหละ Ball Control แปดสิบห้า นะครับ Dribbling เก้าสิบสอง Composure เจ็ดสิบหก อือหือ ความคล่องตัวดูดี agi เยอะอยู่แต่ React ก็น้อยหน่อยนะครับ แค่ เจ็ดสิบเจ็ด เออส่วน Heading นะครับ เจ็ดสิบห้า Jumping แค่ หกสิบเจ็ด เองนะครับ Stamina แปดสิบสาม Strength แปดสิบเอ็ด นะตรงนี้ เอ่อ trait มี Flair มี Speed Dribbler มี Technical Dribbler นะครับสำหรับวามันกิทูก้า ก็ผมว่า stat ความเร็วดี จบสกอร์ดี คล่องตัวดี นะครับ ที่ข้อดีเด่นๆนะ ส่วนเรื่องอื่นก็การจ่ายบอลถือว่าธรรมดาธรรมดานะครับ balance แปดสิบ ก็กลางๆนะ แต่ว่า Reaction เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย จะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะตรงนี้ แล้วก็ Composure แค่ เจ็ดสิบหก ด้วย ถ้าจะเอาไปเล่นกองหน้าผมว่า Composure เจ็ดสิบหก อาจจะ ทำให้ น่าหงุดหงิดหรือเปล่านะตอนเล่นนะแล้วก็คอมเอ่อ stamina แปดสิบสาม strength แปดสิบเอ็ด ตรงนี้ก็พอใช้ได้นะ ตรงนี้สำหรับวามานคิทุก้า แต่ว่ามันมี skill move ห้านะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย เล่นปีกก็ได้เล่นหน้าก็ได้นะครับสำหรับวามานคิทุก้านะ อืม เดี๋ยวผมพาไปใส่เอ่อเคมีในฟุตบินกันนะครับ อ่าตัวใหม่วันนี้ก็มีแค่ เอ่อตัวเดียวนะครับ วามานคิทุก้า เคมีผมดูแล้วอ่ะค่าทำนี่สี่หมื่นห้านะครับสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า ก็ผมว่าความเร็วมันถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเคมีเนี่ย ถ้าไปทางแบบ marksman อะไรแบบนี้น่าจะสวยดูนะครับจบสกอร์ดีได้ strength เป็น แปดสิบเก้า นะหรือว่า ถ้าไปทาง Dead Eye จะได้เรื่องเอ่อ passing หน่อย นะอืม ดูหน่อยสิ marksman เมสโตเหรอ เมสโตเหรอ เมสโต อืม ได้เรื่องจ่ายบอลเหรอโห ไม่ ผมว่ากลับไปเคมีแรกที่ผมเล็งไว้นะ marksman น่าจะแจ่มสุดแหละ นะครับสำหรับวามานคือทั้งปีกทั้งหน้ามันใส่ marksman ผมว่ามันถือว่าครบเครื่องอยู่เพราะว่าจบสกอร์ได้ดีขึ้น แล้วก็ได้เรื่องของเนี่ยครับ ball control บวกแปด react บวกสี่ นะครับแล้วก็ได้ strength บวกแปดเป็นแปดสิบเก้าก็จะได้วิ่งเร็วแข็งด้วยนะครับสำหรับวามานก็ผมว่าเหมาะนะ marksman แต่ถามว่าตัวนี้น่าเล่นไหมผมว่าธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ skill move ห้าก็จริงแต่เท้าสามแล้วก็ stat ตรงอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ บางอย่างก็ดูดีบางอย่างก็ เฉยๆนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่ากลางๆตัวนี้ไม่ได้แบบว่าดูโดดเด่นอะไรมากมายนะสำหรับวามานคีทูก้านะ อืม โอเค สำหรับอัปเดตวันนี้ประมาณนี้นะครับโทเค็นเนี่ยก็มีใน Objective หนึ่งใบใน sbc หนึ่งใบนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาสองใบนะครับสองใบสองใบ นะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม